หากพูดถึงไผ่ลำใหญ่ นี่คือไผ่อีกตระกูลหนึ่งที่ มีลำใหญ่นะครับ เป็นไผ่ขนาดลำใหญ่เมื่อโตเต็มที่ ลำก็ประมาณนะครับ 6 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้ว นี่คือกลุ่มไผ่ที่เกิดใหม่ที่เกิดจากเมล็ด อายุประมาณ 8 ปีนะครับ เราจะตาม มาคัดเพื่อเก็บไว้ทำพันธุ์ ไว้สำหรับลูกหลานของเรา เป็นไผ่ที่ใช้ในงานโครงสร้างตลาดกำลังต้องการนะครับลำใหญ่ลำยาวลำตรง แล้วก็แข็งแรง นี่คือไผ่หกหรือในชุมชนเราเรียกว่าหกใหญ่เป็นหกใหญ่ชัยภูมิ อยู่ในจังหวัดชัยภูมิของเรา นะครับ ที่ครูโสดเองก็พยายามตามคัดหาคัดลำคัดเง่าคัดโคลนที่ดีๆ เก็บไว้ ในสวนครูโสดนะครับ เป็นไผ่ที่เกิดจากเมล็ด หกใหญ่ชัยภูมิ จากเมล็ดอีกหนึ่งโคลน ของไผ่ใหญ่ที่เราเก็บสะสมไว้ในสวนของเราครับ